เพื่อมาคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมกูหงุดหงิดได้ขนาดนี้ทำไมกูใจร้อนขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ลูกกูโตมาเนี่ยกูยิ่งใจร้อนขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอะไรทำไมถึงใจร้อนขึ้นเรื่อยๆก็ลูกเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองมากเข้ามากเข้าแล้วไงสังเกตปะประมาณ5
ใช่
เดือนไม่ค่อยเป็น8 เดือนเราไม่ค่อยอารมณ์ร้อนขนาดนี้เพราะว่าอะไรลูกเดี๋ยวมันก็นอนเดี๋ยวมันก็นั่งเดี๋ยวมันก็อ้อแอะอ้อแอะจับมันนั่งมันก็นั่งแต่พอตอนเนี้ย4 ขวบบอกให้ใส่ชุดนี้แม่งจะเลือกอีกชุดหนึ่งบอกให้ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้มันไม่อาบแต่ตอน1
ใช่
ขวบกูจับมันอาบน้ำอุ้มไปมันก็อาบมันเลยทำให้เราไม่ค่อยเป็นในตอนช่วงนั้นเท่าไหร่แต่ยิ่งโตยิ่งลูกยิ่งโตเรายิ่งเป็นสังเกตไหมอารมณ์เราร้อนขึ้น
ใช่
แรงขึ้นไม่พอใจหนักขึ้น เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าลูกเริ่มมีสมองของตัวเองลูกเริ่มมีไอเดียของตัวเองแล้วไง
ใช่
แล้วถ้าโตกว่านี้แล้วเราไม่ได้ฝึกตั้งแต่ตอนนี้ลูกเราก็จะไหลเลยเถิดรวมถึงเราด้วยเขาก็ไม่มีวินัยเพราะแม่ไม่เคยสอนวินัยที่ถูกต้องให้เขาใช้วิธีของการสั่งสั่งปุ๊บสมองปิดเลยเขาก็จะรู้สึกแบบไม่เอายังไม่ไปหรืออะไรเงี้ยแต่เราต้องยืนมีไม้เรียวกับเขาหรือตีกับเขาตลอดเวลาไหม แล้วถ้าลูกเราโตกว่านี้ไม่มีวินัยด้วยตัวเองอะเราจะอยู่กับเขาได้ตลอดหรอมันก็เป็นไปไม่ได้ไง งั้นฝึกวินัยให้เขาโดยการบอกว่าอะไรต้องทำอะไรตอนนี้ firm แบบไหนเราต้อง firm แบบใจดีด้วยไม่ใช่ firm แบบเอาแต่ใจเราหรือว่า firm แบบตามใจแบบเกรงใจลูกอะแม่บางคนก็เกรงใจลูกอัดตอนนี้หรืออัดตอนไหนดีอะไรเงี้ยแบบเหมือน กลายเป็นเหมือนไปปล่อยให้เขาไหลแต่ถ้า firm แบบใจดีคือ firm ในข้อตกลงว่าข้อตกลงมันเป็นอันนี้จริงๆเราและเขาอยู่ใต้ข้อตกลงเดียวกันไม่ได้คือไม่ได้ค่ะ น้ำเสียงไม่ได้คือไม่ได้เป็นยังไง คือมันมีหลายองค์ประกอบมากในเชิงจิตวิทยาที่จะทำให้เขาแบบ soft กับเราเช่นว่าแบบน้ำเสียงที่ว่า ไปไม่ได้ค่ะตอนนี้หรือว่าเล่นไม่ได้ค่ะตอนนี้เป็นเวลานอนตอนนี้เราต้องลุกแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ที่เราบอกกันไว้มันมีวิธีมันมีเทคนิคแบบโอ้โหแพรวๆเยอะแยะไปหมดแต่ตอนนี้เขายังไม่เรียนรู้ใครต้องช่วยเขาอะแต่ช่วยแบบไหนอะ ช่วยแบบร้องไห้ทุกวันไม่ใช่การช่วยนะเหมือนการไปเหยียบย่ำให้เขาเจ็บปวดทุกเช้าอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกไม่อยากตื่นไม่อยากไปโรงเรียนเป็นการไปโรงเรียนเป็นการที่แบบเจ็บปวดมันก็ยิ่งทำให้เราใจร้อนมากขึ้นอย่างที่บอกคุณไปหาจิตแพทย์จิตแพทย์ก็ไม่ช่วยอยู่ดีก็อ๋อลูกดื้อเนาะ ก็ค่อยๆปล่อยวางนะคะอย่างเงี้ยลูกมันก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดจะเอาชนะเราเราก็จะเอาชนะเขาอะเอาอะไรไปปล่อยวางอะเอาอะไรไปแบบยาคลายเครียด กินยาต่อไปวนไปอย่างเงี้ยหรอ ต้นเหตุยังไม่ได้แก้เลยเพราะเราไม่เคยแบบไม่ได้สอดคล้องสอดรับกับสมองของเขาอะไรเงี้ยคุยกับนิกกี้หลังจากที่คุยแล้วเห็นตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ฮัลโหล เห็นค่ะเห็นเยอะเลย